รู้สึกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
ก็รู้สึกว่าคราวนี้เอ่อได้ประโยชน์มากเลยที่ไม่ว่าเจ้าหน้าที่จากส่วนภาคหรือว่าส่วนกลางมาทำงานมาทำกิจกรรมร่วมกัน Happy ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเนาะอย่าง
ครับเป็นโครงการที่ดีครับ นอกจากจะได้ความรู้แปด เอช นะครับนำใช้กับองค์กรสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ครับ
รู้สึกดีมากแล้วก็ มันได้ความรู้ดีมาก
สิ่งหนึ่งที่ผมได้ก็คือว่าผมได้รู้จักคนมากขึ้นครับ อีกอย่างที่ที่ได้มากๆก็คือว่าก็ได้ วิธีคิดในการที่ทำงานให้มีความสุขว่าจะต้องมีวิธีคิดยังไงรวมทั้งพอเวลาเจอปัญหาเข้ามากระทบเนี่ยจะเราจะมีการปรับความรู้สึกอารมณ์ยังไงให้ ปัญหาที่ว่านี้มันดูโอเคกับเรามากที่สุดนะครับผม
ก็ได้ความรู้ เกี่ยวกับเอ่อ การทำให้องค์กรมีความสุขอะค่ะ คือเราสามารถนำไปถ่ายทอดความรู้ให้กับองค์กรของเราได้ค่ะ เพื่อที่จะนำไปใช้ประโยชน์ต่อไปค่ะ
ก็ได้แนวคิดที่สามารถนำมาใช้ในองค์กรของตัวเองก่อนนะครับ แนวคิดที่ได้ จะสามารถนำไปต่อยอดให้กับผู้ประกอบการได้ครับ
ได้หลักการ แปด เอช นะคะ แล้วก็ได้หลักการนำ แปด เอช ไปใช้ แล้วก็ในเรื่องของ โมเดลนะคะที่ได้ระดมสมองด้วยกัน แล้วก็นำไปใช้ค่ะ ก็คิดว่าเราเนี่ยนะคะจะสามารถนำ แปด เอช เนี่ยมาใช้กับผู้ประกอบการโดยอย่างเป็นรูปธรรมได้อะค่ะ
การสัมมนาเชิงปฏิบัติการในครั้งนี้นะฮะที่ได้มีโครงการที่จะสามารถทำให้ผู้ประกอบการ ซึ่งมีแนวทางที่จะ ค้นพบตัวเองเกี่ยวกับในเรื่องของการมีความสุขกับการทำธุรกิจ แล้วเราก็มีความสุขกับการที่ได้ช่วยเหลือผู้ประกอบการ
สิ่งที่เราได้รับจากวันกิจกรรมก็คือเอ่อประโยชน์ที่เราจะคิดว่าเอาไปใช้ให้กับ เอส เอ็ม อี แล้วก็โอท็อปนะคะต่อไปก็ยังไงแล้วทำงานด้วยก็ต้องมีความสุขด้วยนะคะ